แพลตฟอร์มเป็นหนังที่เล่าเรื่องผ่านมุมมองของชายคนหนึ่งชื่อโกเรงที่ตัดสินใจเข้าไปในสถานที่คล้ายเรือนจำที่ชื่อว่า The Pit หรือบ่อด้วยความสมัครใจ เขาเลือกเข้าไปอยู่ในนั้นเป็นเวลา 6 เดือน เพื่อแลกกับวุฒิการศึกษา และหวังว่าจะช่วยให้เขาเลิกบุหรี่ได้ด้วย ไม่มีใครจากโลกภายนอก รู้แน่ชัดว่าภายในที่แห่งนี้เกิดอะไรขึ้น เขามี roommate ชื่อทริมากาซี ชายชราที่เคยอยู่ในนี้มานาน และเป็นคนที่บอกโกเรงว่าที่นี่มันโหดร้ายและจริงจังกว่าที่คิด ทุกครั้งที่โกเรงพยายามสื่อสารกับคนในชั้นอื่นๆ ไม่ว่าชั้นบนหรือชั้นล่าง พวกเขาก็ไม่สนใจ เพราะที่นี่คือต่างคนต่างอยู่อย่างแท้จริง ทุกวันจะมีแท่นอาหารถูกส่งลงมาตามช่องตรงกลางของแต่ละชั้น เต็มไปด้วยอาหารหรูหรามากมาย คนที่อยู่ชั้นบนสุดจะได้กินก่อน และพอแท่นนั้นไหลลงไปเรื่อยๆ อาหารก็เริ่มเหลือน้อยลงเรื่อยๆ จนแทบไม่มีอะไรให้กินในชั้นล่างๆ ระหว่างอยู่ในนั้นเขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ทุกเดือนจะลงมากับแท่นอาหารเพื่อออกตามหาลูกของเธอ ทริมากาซีไม่เชื่อในเรื่องนี้ เพราะเขามองว่าเธอเป็นฆาตกรที่โหดเหี้ยม แต่พอเธอโดนโจมตี เธอกลับต่อสู้เก่ง และมีทักษะ เธอมีเป้าหมายของเธออย่างชัดเจน โกเรงแสดงออกถึงความมีเมตตา ถึงแม้ตอนนั้นจะดูเหมือนไม่สำคัญ แต่เธอจำได้ว่าเขาเคยช่วยเธอไว้ เมื่อเวลาผ่านไป โกเรงเริ่มตระหนักว่าที่นี่มันเลวร้ายกว่าที่เขาคิดไว้ ผู้คนเริ่มล้มตายลงอย่างเรื่อยๆ ต่อมาเขาก็เริ่มสนิทกับทริมากาซี แต่เมื่อพวกเขาถูกย้ายลงไปชั้นที่ลึกกว่านั้น ทริวากาซีกลับเริ่มจะกินโกเรงเพื่อความอยู่รอด จากหลังตัดเนื้อของโกเรงไปแล้ว ทริมากาซีก็โดนผู้หญิงคนนั้นฆ่าเสียก่อน เธอไม่เพียงช่วยโกเรง แต่ยังให้เนื้อเขากินด้วย ถึงแม้จะดูเหมือนว่าเธอกำลังจะฆ่าเขา แต่เธอกลับดูแลเขา เพราะโกเรงเคยแสดงความเมตตาต่อเธอ เธอไม่ได้เลวร้ายเหมือนที่หลายคนคิด โกเรงเริ่มหายจากบาดแผล และเมื่อดูแลตัวเองได้แล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็ตัดสินใจออกตามหาลูกของเธออีกครั้ง โกเรงเริ่มเห็นภาพหลอนของทริมากาซี และเมื่ออาหารหมดเขาก็ถูกบังคับให้กินเนื้อศพของเขาเพื่อเอาชีวิตรอด ต่อมาเขามี roommate คนใหม่ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่เคยสัมภาษณ์เขาก่อนจะเข้ามาที่นี่ ทุกคนสามารถนำของมาได้เพียงหนึ่งอย่าง โกเรงเลือกนำหนังสือมา ส่วนเธอเลือกนำสุนัขมา โกเรงคิดในใจ ใครจะเอาหมามาด้วยในที่แบบนี้ฟะ เรารู้ได้ทันทีเลยว่าสุนัขตัวนี้ต้องตายแน่นอน เธอพยายามเป็นผู้นำโดยยกตัวอย่างให้เห็น เธอกินอาหารวันเว้นวัน และให้อาหารกับหมาของเธอในวันที่เธอไม่กิน โกเรงต้องขู่คนชั้นล่างว่าจะอึใส่อาหารถ้าไม่ยามเหลือไว้ให้คนชั้นล่าง วิธีนี้ถึงจะได้ผล วันหนึ่ง ผู้หญิงที่ตามหาลูกกลับลงมาพร้อมร่องรอยที่ดูเหมือนผ่านการถูกทำร้ายมา คืนหนึ่ง ผู้หญิงที่ตามหาลูกตื่นขึ้นมา แล้วฆ่าสุนัขของ roommate ของโกเรง เพราะหมาตัวนั้นเป็นของผู้หญิงที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจับเธอกับลูกมาที่นี่ บางทีเธอแค่อยากให้คนที่เคยพรากลูกคนอื่น ได้รู้ว่าการเสียหมาก็เจ็บปวดเหมือนกัน ต่อมาผู้หญิงคนนั้นบอกกับโกเรงว่าเธอกำลังจะตายด้วยโรคมะเร็ง เธอแค่หวังว่าจะได้ทำอะไรดีๆ สุดท้ายพวกเขาทั้งคู่ถูกย้ายไปยังชั้นที่ 222 ซึ่งหมายถึงไม่มีอาหาร เธอฆ่าตัวตาย และน่าจะตั้งใจจะให้โกเรงกินร่างของเธอเพื่อความอยู่รอดแบบเดียวกับที่ทริมากาซีทำ หลังจากนั้นโกเรงได้ roommate คนใหม่ เขาเป็นคนอารมณ์ดี สดใส และมีความหวังมากที่สุดในเรื่องนี้เลย เขานำเชือกเข้ามาเพราะหวังว่าจะปีนขึ้นไปได้ โดยเชื่อว่าคนชั้นบนจะช่วย พอเขาปีนไปได้ครึ่งทาง คนข้างบนกลับแกล้งทำเป็นช่วย ก่อนที่ภรรยาของชายข้างบนจะอึใส่หน้าของเขา เขาแค่อยากได้อิสรภาพ แต่โลกแห่งความจริงมันโหดร้าย สุดท้ายโกเรงก็ช่วยเขาก่อนที่เขาจะตกลงไปในหลุม โกเรงตัดสินใจว่าเขาจะไม่ทนอีกต่อไป เขาชวนเพื่อนร่วมชั้นชื่อบาฮารัตลงไปยังชั้นล่างเรื่อยๆ พร้อมแท่นอาหาร หวังจะแบ่งปันอาหารให้ชั้นล่างๆ เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสกินได้บ้าง แต่พวกเขา ยังไม่รู้เลยว่าชั้นล่างสุดมันอยู่ที่ชั้นไหน ระหว่างเดินทางบาฮารัตได้พบกับอาจารย์ของเขา ชายชราผู้เปี่ยมด้วยปัญญา เขาแนะนำให้หาข้อความที่จะส่งกลับขึ้นไปเป็นสัญลักษณ์ และถ้าใครไม่ยอมฟังเหตุผลก็ค่อยใช้กำลังแทน และพวกเขาก็ทำตามนั้น ถ้าใครไม่ยอมฟังก็โดนทุบหัว ท้ายที่สุดผู้คนด้านล่างก็ได้กินอาหารจริง ๆ พวกเขาเก็บของหวานไว้หนึ่งชิ้น เพื่อส่งกลับขึ้นไปเป็นข้อความว่าเราไม่เห็นแก่ตัว มันคือเกมแย่งอาหารในที่คับแคบที่ไม่มีใครแบ่งกันง่ายๆ ในชั้นหนึ่งโกเรงเจอเพื่อนสาวคนนั้นกำลังถูกข่มขืน เขาพยายามช่วยแต่ไม่ทัน เธอถูกฆ่าก่อนที่เขาจะช่วยได้ บาฮารัตช่วยโกเรงจากผู้ชายที่มีดาบคาตานะ แต่ตัวเองก็โดนฟันจนบาดเจ็บ ทั้งสองบาดเจ็บหนักแต่ยังรอดอยู่ จนพวกเขาไปถึงชั้นที่ 333 ซึ่งเป็นชั้นล่างสุด และพวกเขาก็พบเด็กหญิงตัวเล็กๆ อยู่ที่นั่น ไม่รู้ว่าเธอรอดมาได้ยังไง พวกเขาให้ของหวานชิ้นสุดท้ายที่เก็บไว้ให้เด็กคนนั้น ในจินตนาการของโกเรง เขาได้คุยกับวิญญาณของทริมากาซี เขาบอกว่าเด็กคนนั้นแหละคือข้อความที่แท้จริงที่ควรถูกส่งกลับขึ้นไป เพื่อให้พวกที่สร้างระบบนี้รู้ว่ามีคนผ่านบททดสอบนี้ได้แล้ว